นี่ครับ สวัสดีครับ น้องๆทั้งหลายนะครับ วันนี้เดี๋ยวพี่จะมาสอนนะครับผม นี่นะครับผมข้อแรกนะครับ เดี๋ยวพี่จะสอนตัวอย่างอย่างละข้อนะครับ แล้วน้องไปทำกันเองนะครับผม 6 ส่วนด้วย x ลบ3บวกด้วย 7 หารด้วย x ลบ2แล้วมันบอกว่าเท่ากับ ax บวก b หารด้วย x กำลัง2ลบ 5x บวก c นะครับผมเขาให้หาค่า a b c ใช่ไหมครับผมดูนะครับ ง่ายมากครับผม เดี๋ยวพี่จะปิดก่อน อันดับแรกนะครับ ถ้าเจออย่างนี้นะครับ เราดูครับว่าฐานเป็นตัวนี้ใช่ไหม เราก็ดูนี่ เราก็ลองคูณ หาคอรนอในหัวนะครับ ก็คือทำฐานให้เท่ากันนะครับ เราก็แค่จับ2ตัวนี้มาคูณกันครับ แล้วก็เอานี้คูณไขว้ขึ้นใช่ไหมครับ อันนี้ก็คูณไขว้ขึ้นอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเราคูณข้างล่างก่อนดูว่ามันตรงกันไหม ด้านล่าง มันก็คือ x ลบ3คูณ x ลบ2นะครับ เป็น x กำลัง2นะครับผม ลบ 2x แล้วก็ลบ 3x แล้วก็ลบ3คูณกับลบ2กลายเป็นบวก6นะครับผม ซึ่งตรงนี้ลบ 2x กับลบ 3x รวมกันเป็นลบ 5x นะครับผม ก็เป็น x กำลัง2ลบ 5x บวก6นะครับผม ซึ่งมันอยู่ในรูปเดียวกันกับนี้ไหมครับ x กำลัง2กับนี่ครับ ต่างกันแค่ตัวหลังครับ อันนี้บวก c อันนี้บวก6งั้นเราก็สรุปได้เลยครับว่า c เท่ากับ6นะครับผม เราได้ c แล้ว เราบอกว่า c เท่ากับ6อย่างนี้ ถูกไหม แล้วต่อไปเราก็แค่เอาไอ้ตัวนี้คูณไขว้ขึ้นไปฝั่งนี้ ตัวนี้คูณไขว้ขึ้นไปฝั่งนี้นะครับผม ซึ่ง เราก็คูณนะครับผม เป็น
คือแล้ว
6x อัดคลิปให้เจ้าคุณดูครับผม 6x ลบ 12 ใช่ไหม ฝั่งนี้ก็เป็นบวก
แล้วมีรหัสคอมมันจะเล่นอะไร
7x
มึงเก็บห้องด้วยนะเว้ย
<coughs> ขอไปครับ ได้ครับโม7 3 21 นะครับลบ 21 นะครับผม
เที่ยหนาวปิดแอร์ดีกว่า
นี่ครับ เราก็หารอย่างนี้นะครับผม นี่
นี่อากาศหนาวเว้ย
แล้วเราก็ดูครับ ด้านบนมันคิดเลขเป็นอะไรได้ 6x บวก 7x เป็น 13x งั้นเราลบกัน เป็น 13x ใช่ไหม ลบ 21 ลบ
น้องมอหน้าจอมันปิดเหรอ
12 เป็นลบ
เออ
33 นะครับผม
กูต้องเสียบไหม
เออ
ฮะ
ลบ
อะไรนะ
33 อย่างนี้ใช่ไหม
เสียบ
เออ
นี่มันก็อยู่ในรูปเดียวกันเลยใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเราก็เทียบได้เลยนะว่า
ดูนะครับการ วิชาตัวเองไม่อ่านนะครับผมมาอ่าน
สอนให้น้องก่อน
อนุกรมของจานเบนซ์ให้น้องนะครับ
อนุกรมอะไร
เราไม่ใช่ม .5 นี่หว่า
13 นะครับกับนี่ครับ a ครับผม ก็แค่นี้ครับ 13 เท่ากับ a แล้วตรงนี้บวก b แต่ตรงนี้เป็นไอ้นี่ แปลว่า b ของเราก็คือลบ 33 นะครับผม
ไม่แล้วกูต้องเสียบอะไรเนี่ย
โอ้แค่เนี้ยโอ้ easy
เอ้า สอนน้อง น้องเขาไม่รู้
ลามินยามัล
นี่ครับผม เสร็จแล้ว
แชมป์ไม่ใช่
โมเสียบให้หน่อยดิ
ดูนะตรงกับที่เฉลยไหม
เสียบอะไร
เสียบจอยหน่อย
เป๊ะเลยเนี่ยเห็นไหม
เปิดได้เลย
โอเคนะครับผม
ไหนวะ
ข้อแรกผ่านไปนะครับผมต่อไปไปข้อที่2นะครับ
โง่
ใครรหัสด้วย
ลามินยามานแชมป์
ข้อนี้นะครับผมเดี๋ยวเราลอกโจทย์ก่อนนะครับเป็น
พี่แม่งเบียวยัน พระเจ้าอาบน้ำไหม
เดี๋ยวพ่อมึงอะ
3x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2ลบ
แล้วไมนูคือเหี้ยกูเห็นเนี่ยนะ
7x บวก 3นะครับผม
ไมนูอะ
กรณีสัมประสิทธิ์ไม่เป็น1นะเราก็ต้องหาตัวที่มันจะมาหารกันได้ก่อน
ไม่ได้ครึ่งไมนูใช่ไหม
เอาแรกเราต้องหาตัวประกอบของตัวหน้ากับตัวประกอบของตัวหลังก่อนนะ
ใครบอกเอ้ยตัวเดียวไมนูใน TikTok อะ
ใช่เหรอไม่ได้ครึ่งไมนู
ตัวประกอบของตัวหน้าคืออะไรครับ
แต่ไมนูอยู่อังกฤษแล้วแพ้
ตัวประกอบของตัวหน้าเขาเรียกว่า m นะครับผมตรงนี้เรียกว่า k นะครับผมซึ่ง 3 ก็มีบวกลบ
จะมาอายุ16 เองนะเว้ย
เออโคตรสุดอะ
1กับบวกลบ3ถูกไหม
ไม่ต้องกลับไปทำการบ้านเลย
อันนี้ก็บวกลบ
แข่งยูโรเสร็จกลับไปทำการบ้าน
1 บวกลบ3 นะครับผม
ใช่เหรอต้องกลับไปทำกันบ้านเหรอ
เออ
แล้วเราก็เอา k หารด้วย
กฎหมายยูโรไม่ให้
m มา
เด็กอายุไม่เกิน16 ทำงานเกิน2
หารกันนะครับผม
ทุ่ม
มันก็จะเป็น
ถ้าเกิดนัดไหนเกินก็จะเตะไม่ได้
มันจะมี1มันก็จะมีเป็นบวกลบ1อันนี้แล้วก็บวกลบ 3
น้องโมหอยโฟ คุยแบบมาตัวยังเหม็นอะ
แล้วก็บวกลบ1ส่วน 3ใช่ไหม
โง่ไอ้เหี้ย
อะไรก็สองอัน
อย่างนี้นะครับผม เราก็เอาเข้าไปแทนนะครับวิธีการดูว่ามันหารลงตัวไหมโอ้ย วิธีการดูว่าหารลงตัวไหมเราก็เอาเลขเข้าไปแทนในนี้ก่อนสมมติเราเอาเลข1เข้าไปแทนเฮ้ยมึงเบาๆหน่อยดิกูสอนน้องอยู่ ไอ้สัตว์
เอากูตกใจ
ฉันรักเธอ มีรั่ว
ให้กูสอนน้องๆก่อน
โอเคโอเค เกงในเจแม่งใส่ไม่สบายเลย
นี่ครับ ไม่รู้น้องเขาดูทั้งห้องนะ
อะ
พี่นโมนะครับใส่กางเกงในเจครับผม
ที่มันรัดอะ
นี่ครับ x กำลัง3เราเอาสมมติเราเอา 1เข้าไปแทนน้องดูทั้งห้องอ่ะ
ดูทั้งห้องเลยเหรอ แล้วมินยามา
เฮีย อ่ะเป็น1กำลัง3ใช่ไหมก็ได้3เหมือนเดิมตรงนี้ลบ7ลบ7บวก3มันได้0ไหมไม่ เพราะฉะนั้นเราก็เอาลบ1เข้าไปแทนใหม่
โทรหาแฟนหน่อยคิดถึงแฟนอ่ะ
ลบ1 กำลัง 3 ได้ลบ1เอ้ยใช่ก็เป็นลบ3ตรงนี้ ลบ3ลบ7ตรงนี้บวก7บวก3เอ้ยเป็น0เลยนี่ใช่ไหมเป็น0แปลว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวประกอบใช่ไหมไอ้ลบ1เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ตั้งเลย เราก็ตั้ง x กำลัง3 x กำลัง2 x แล้วก็ x กำลัง1 x กำลัง 0อย่างนี้ใช่ไหม
เออให้หัว
ตรงนี้เป็น 3ลบ 7ลบ7
อะไรก็ได้
3อย่างนี้ ตั้งหารยาว หารสังเคราะห์ดีกว่าพูดผิด เอาลบ1เข้าไปแทนเป็นดึง3ลงมา ลบ1คูณ3ได้ลบ3ลบ3ตรงนี้เป็นลบ10เป็น10ตรงนี้เหลือ3ตรงนี้ลบ3ตรงนี้เป็น0แล้วเราก็เขียน 3x กำลัง2 3x กำลังสองลบ 10x แล้วก็บวก3แล้วก็จะคูณอยู่กับ x บวก1อยู่อย่างนี้ใช่ไหม
เออเจียว
แล้วเราก็แยกตัวประกอบปกติตรงนี้เป็น 3x ปั๊บปั๊บ ตรงนี้เป็น x ใช่ไหม ตรงนี้ก็เป็น3ตรงนี้เป็น1เครื่องหมายเป็นลบ แล้วก็คูณกับ x บวก1เราก็คูณลองคูณกลับเข้าไป 3x เจอ x เป็น 3x กำลังสองตรงนี้เป็นลบ 9x แล้วก็ลบ x แล้วก็บวก3นี่อย่างนี้แยกตัวประกอบเสร็จแล้ว ง่ายๆเป็นไงชิลปะ นี่ครับต่อไป เราจะมาดูข้อต่อไปกันนะครับผม ต่อไปไอแผ่นนั้นพี่ ไม่ค่อยเซียนครับยอมรับครับสอนไม่ค่อยได้นะครับเนื่องจากกาก นี่นะครับเขาบอกว่า ถ้า A เป็นเอกลักษณ์การบวกในระบบจำนวนจริงเอกลักษณ์การบวกคืออะไรครับเอกลักษณ์การบวกคือ0นะครับผม จงหา ค่า x ใช่ไหม มัน x กำลังสองบวกด้วย a กำลังสองอ่ะไม่ต้องลอกก็ได้อ่ะเขาบอกว่า a เป็นเอกลักษณ์การบวกแปลว่า a เป็น0ถูกปะ ตรงนี้ก็เป็น0ถูกไหมเพราะมันคูณกันได้0อยู่แล้ว ก็เหลือ x กำลังสองลบ b กำลังสองเท่ากับ0เพราะฉะนั้นเราก็ ใช้ ผลต่างกำลังสองก็เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวก หลังเท่ากับ0แปลว่า x ก็จะเท่ากับ ลบ b แล้วก็ b ถูกปะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่า b มันเป็นเอามาจากไหนแค่นั้นแหละ ต่อไปมันบอกว่า ให้ a เป็น inverse การบวกของ b จงหาค่าของ c ที่ทำให้ 4a บวก 4b ลบ 2c เท่ากับ 12อ่ะ มันบอกว่า a เป็น inverse การบวกของ b สมมติว่า b เท่ากับ b ใช่ไหมงั้น a ก็จะเท่ากับลบ b ถูกปะเพราะฉะนั้นตรงนี้ 4a เราเปลี่ยนให้เป็น4คูณ กับ ลบ b บวกกับ 4b ลบ 12c เอ้ยลบ 2c เท่ากับ12ตรงนี้เป็นลบ 4b บวก 4b ลบ 2c เท่ากับ12งั้นตรงเนี้ยมันก็หายกันใช่ไหม
เนี่ยหมาเห่าอะไรตรงนี้
ลบ 2c เท่ากับ12แปลว่า c ก็จะเท่ากับ12หารด้วยลบ2ก็จะเท่ากับลบ6ถูกปะ ตอบ c เป็นลบ6จบแค่นี้ครับง่ายๆ